เดี๋ยวเราจะเดินตามพี่เจนไปนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางที่เห็ดขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีแต่มอสขึ้นสวยมากนะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับ ใส่เสื้อกันหนาวบางๆสักสองตัว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกบ่อยนะครับ เป็นช่วงออทัมแต่ก็จะมีฝนเรื่อยๆนะครับ ตลอดวัน บางช่วงก็ตลอดวัน บางช่วงก็ไม่ตกเป็นอาทิตย์เลยนะครับ บางช่วงก็ติดตกติดต่อกันตลอด
Oh, you also saw, you, you see the orange one?
อ่าฮะ
It's also here, but also uh, it's a from, from coral, you know, from coral
อ๋อโอเค I, I saw it.
head. Yeah.
Yeah, the I saw that one.
I also made a photo from it. You, you have made photo too?
Yeah.
Nice. Nice, nice.
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอ่อน
Some are surprising, so, so, so beautiful they can, uh, they can be, you know.
อือฮึ
Also, when you see them on the, on the screen,
อือฮึ
it's really
It's very nice.
close up, you know, and then you know, when it's a sharp photo, then okay,
กล้องกล้องถ่ายถ่ายบ้านเสมอไปยังอ่ะ
very, very good.
เป็นไงบ้านเสมอ
อ๋อ
มันเป็น